ทำไมจุดยืนที่ชัดเจนจึงสำคัญต่อความสัมพันธ์ที่ดี สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ healthy boundary ในแบบที่อ่อนโยนกับหัวใจกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เริ่มจากการพยายามทำให้ใครพอใจ แต่เริ่มจากการที่เรากล้าฟังเสียงข้างในของตัวเองอย่างซื่อสัตย์ ขอบเขตหรือจุดยืนที่ชัดเจน คือการที่เรายอมรับว่าบางอย่างเรารู้สึกโอเค และบางอย่างเราไม่โอเคจริงๆ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อไม่ต้องละทิ้งหัวใจตัวเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับ healthy boundary กันก่อนนะคะ ว่าคืออะไร healthy boundary มันคือการกลับมาถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร สิ่งนี้ทำให้เราสบายใจหรืออึดอัด และเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ แล้วเราเลือกที่จะเคารพคำตอบนั้น แม้บางครั้งมันจะไม่ถูกใจใครบางคนก็ตามค่ะ ในความสัมพันธ์ที่ดีต้องมีความเคารพสองทาง 1. เราเคารพจุดยืนของตัวเอง 2. เราเคารพจุดยืนของอีกฝ่าย ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ความสัมพันธ์จะค่อยๆ เหนื่อย โดยที่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าทำไม ซึ่งจุดยืนที่ดีไม่ได้แปลว่าต้องแข็งหรืออ่อน จุดยืนที่ดีไม่ใช่การปิดตัวเองจนไม่มีใครเข้าใกล้ และก็ไม่ใช่การเปิดรับทุกอย่างจนหัวใจล้า แต่มันคือการยืนอยู่ตรงกลาง มั่นคงพอจะไม่หายไป และอ่อนโยนพอจะยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ค่ะ และเมื่อเราไม่เคารพจุดยืนตัวเอง หลายครั้งเราอาจฝืนตอบไลน์ฝืนไปเจอ ฝืนบอกว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ข้างในกำลังเหนื่อยมาก และวันหนึ่งเมื่ออีกฝ่ายทำสิ่งเดียวกันกับเรา เรากลับรู้สึกขุ่นเคือง ทั้งที่จริงแล้ว สิ่งที่เจ็บที่สุดคือ เรากำลังโกรธตัวเองที่เคยไม่ฟังหัวใจตัวเองค่ะ การละเลยขอบเขตนี้นำไปสู่ความห่างจากตัวเอง เมื่อเราฝืนใจซ้ำๆ เราจะเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เรารู้สึกสำคัญจริงไหม และเมื่อนานเข้า เราอาจไม่เชื่อเสียงหัวใจตัวเองอีกต่อไปค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของความเหนื่อยลึกๆ และความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลค่ะ สัญญาณเบาๆ ที่กำลังบอกว่าเราอาจกำลังละเลยจุดยืนตัวเองมีดังนี้ค่ะ รู้สึกผิดทุกครั้งที่ต้องปฏิเสธ ตอบตกลงทั้งที่ข้างในไม่อยาก เอาใจคนอื่นทั้งที่ตัวเองไม่พร้อม อยู่ใกล้คนที่ทำให้รู้สึกแย่ ไม่กล้าบอกความต้องการตรงๆ ฝืนร่างกายทั้งที่ต้องการพัก ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอ แต่เพราะเราเคยเรียนรู้ว่าการดูแลคนอื่นสำคัญกว่าการดูแลตัวเองค่ะ หากมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่ออีกฝ่ายไม่เคารพจุดยืนเรา การสื่อสารอย่างอ่อนโยนแต่ชัดเจน คือสิ่งที่มอบให้ทั้งสองฝ่าย เช่น เรารู้สึกไม่โอเคกับคำพูดแบบนี้ ขอบคุณนะ แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อม ตรงนี้เราไม่สบายใจ ขอหยุดแค่นี้นะ การพูดความจริงด้วยความเคารพไม่ใช่การทำร้าย แต่มันคือการปกป้องพื้นที่ปลอดภัยของหัวใจค่ะ โดยความสัมพันธ์ที่ดีคือความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารักตัวเองได้มากขึ้น ถ้าการอยู่กับใครสักคนทำให้เราเล็กลง ไม่กล้าฟังหัวใจ และไม่กล้าเป็นตัวเอง นั่นอาจไม่ใช่ความรัก แต่อาจเป็นความผูกพันที่ไม่ปลอดภัยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้มีคำถามง่ายๆ เพื่อกลับมาหาหัวใจของเรากันนะคะ ตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไร และข้างในจริงๆ เราต้องการอะไร ถามคำถามนี้กับตัวเองบ่อยๆ โดยไม่รีบแก้ไข ไม่รีบตัดสิน แค่ฟังหัวใจของเราค่ะ สรุปภาพรวมในวันนี้เลยว่า healthy boundary คือการมีจุดยืนที่ชัดเจน ไม่ใช่การผลักใครออกไป แต่คือการไม่ทิ้งตัวเองไว้ข้างหลัง เมื่อเราฟังหัวใจตัวเองได้ชัดขึ้น เราก็จะฟังหัวใจคนอื่นได้ลึกขึ้น และความสัมพันธ์จะไม่ต้องพยายาม แต่จะค่อยๆ เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง Noname_Talks วันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ